สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีนี่นะคะ สวยๆทุกสายพันธุ์เลยนะคะท่านผู้ชมโอ้โหมีทั้งสีคุณปื้มนะคะ แล้วก็มีกาญจนา มีหางหงส์ด่างนะ ที่ที่ป้าแมวจำได้แม่นชัดเลยนะคะ คือธาตุบางแก้ว แล้วก็โน่นเลย นางรากสดป้ายสวยๆเลยนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูทีละต้นทีละกระถางนะคะ ว่าอะไรชื่อเท่าไหร่บ้างเนี่ยแบบนี้เป็นธาตุบางแก้วเนี่ยสูงใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะอันนี้โอ้โหไซส์นี้สูงมากๆเลยเนาะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาททุกกระถางเลยนะนี่นะคะ เอฟ ซี ชอบหน้าไหนนะ โทรหาป้าแมวได้นะคะหนึ่งร้อยบาททุกกระถางเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ส่วนนางรากสดเทวีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่นะคะ ขายราคาเนี่ยจับต้องได้ เอฟ ซี ป้าแมวขอค่าโอนนะคะ ขอค่าโอนเลยแบบ โอนนะคะเจ็ดสิบบาทนะปลายทางคือเก้าสิบบาทนะจ๊ะ จัดส่งวันจันทร์นะจ๊ะนี่นะคะ ส่วนนางฟ้าเนี่ยแผงมาจากพรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์นะคะ ราคากระถางละ เอาไป เอาไปเท่าไหร่ดีเอ่ยเอาไปสามกระถางร้อยดีกว่าเนาะเอาไปสามกระถางหนึ่งร้อยบาทเลยจ้ะนี่นะคะป้าแมวขายให้ราคาถูกเลยนะคะ นี่นะต่อมาเป็นสีคุณปื้มจ้ะนี่นะคะ สีคุณปื้ม ต่อมาเป็นสีคุณปื้มนะคะ สีคุณปื้มเขาจะด่างแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวยทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวพาชมนะนี่ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะจ๊ะนี่นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นห้านิ้วก่อนก็ได้นะคะทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะนี่นะคะโอ้โหสีคุณปื้มหน้านี้เขาด่างสวยมากนะคะแล้วส่วนกระถางเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะเป็นสีคุณปื้มเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวพาชมนะ ส่วนต้นนี้อ่ะ เอฟ ซี เนี่ยต้นนี้นะคะ สีคุณปื้มเหมือนกันนะคะนี่นะเดี๋ยวเขาจะกัดด่างไปทุกต้นเลยนะคะ อยู่ในกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะโอ้โหสวยมากสวยทุกกระถางนะคะ วันนี้ป้าแมวมาดูบอนนี่สวยสวยถูกใจมากนะคะ สีคุณปื้มนะคะ ต่อมากระถางนี้นะคะ เอฟ ซี กระถางนี้เป็นเทพจุตินะคะนี่นะคะ เทพจุติเนาะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะเปลี่ยนกระถางเป็นห้านิ้วเลยนะคะ เทพจุตินะคะ ต้นนี้เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ เจ้าปอแก้วเอาไปสามร้อยบาทจ้านี่นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อมาเป็นบอนเก่าเป็นบอนโบราณนะคะ เป็นหางหงนะคะ เอฟ ซี เป็นหางหงที่ด่างนะคะ หางหงด่างค่ะนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีอยู่สี่กระถางนะคะนี่นะคะป้าแมวพาชมนะ กระถางละสี่ร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ขายด่างตามหน้าไม้สวยๆเลยนะจ๊ะนี่นะคะ ด่างสวยค่ะ นี่หลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ แคปหน้าจอโทรหาป้าแมวนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์หกสี่สามหนึ่งเก้าสามสี่หนึ่งสามนะคะนี่นะคะ เป็นเบอร์ป้าแมวนะจ๊ะ จ้ะ ตรงนี้มาเป็นโวคาโน่นะคะโวคาโน่นี่นะคะ สวยๆด่างสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะโวคาโน่นะคะป้าแมวพาชมนะนี่นะคะ เป็นโวคาโน่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้อยู่ที่กระถางละแปดร้อยนะคะโวคาโน่นะคะนี่นะ เป็นโวคาโน่จ้ะ ชอบกระถางไหนแคปหน้าจอหาป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชม บอนเทพนะคะบอนเทพบอนสีบอนสวยๆเลยนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี แล้วต่อมาโวคาโน่อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะนี่นะคะ เห็นไหม โวคาโน่นะคะ อันนี้อยู่ที่กระถางละพันสองร้อยบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะ กระถางละพันสองร้อยบาทนะคะ เป็นโวคาโน่นะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะ ค่ะ ด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่มณีล้อมเพชรด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ กล้องป้าแมวจะเห็นชัดไหมเอ่ยเนาะมันถ่ายตรงแสงแดดนะคะท่านผู้ชม ถ้าอยากเห็นก็แคปหน้าจอหรือให้ป้าแมววิดีโอ แต่นี่ป้าแมวมาถ่ายที่ในสวนบ้านน้องเขา อยู่ในเขาเลยนะคะ ถ้ายังไงป้าแมวต้องให้น้องเขาแคปหน้าจอมานะคะท่านผู้ชมเอาอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ นี่นี่ นี่มณีล้อมเพชรกระถางที่หนึ่งก่อนนะคะ เริ่มกระถางที่หนึ่งนะต่อมาเป็นกระถางที่สองจ้ะจะได้ถ่ายถูกเนาะค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่สามนะจ๊ะแบบนี้เลยดีกว่า กระถางที่สี่จ้ะเห็นนะคะ กระถางที่ห้านะจ๊ะ กระถางที่หกจ้ะ กระถางที่เจ็ด กระถางที่แปด เอฟ ซี แคปหน้าจอนะคะ นี่นะคะ กระถางที่เก้าด่างแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรจ้ะกระถางที่สิบจ้ะนี่นะคะสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดนี่นะคะไหนไหนไหนนี่ ตัวนี้มันไปไหนอ่ะตัวนี้นะคะสิบเอ็ดนะ สิบสองนะคะ เดี๋ยวไล่ไปก่อนเนาะ สิบสามจ้ะนี่นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ สิบสี่จ้ะ
เอาแต่ด่างๆนั่นแหละ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ ด่างสวยเลยนะคะไม่ด่างใช่ไหม
ไม่ด่าง ไม่ด่างไม่ต้อง
ยี่สิบไม่เป็นไรแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะยี่สิบอ่ะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรมาเลยนะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นเสกอัครเทวีนะคะ เอฟ ซี กระถางละหกร้อยบาทนะคะ มีสี่กระถางนะคะ ความด่างเขาสวยมากแล้วโอ้โหบอนน้องเขาสวยๆทุกกระถางเลยนะคะเสกอัครเทวีนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ นี่นะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ป้ายสวยๆแบบนี้เลย มีให้อยู่ที่สามกระถางนะคะ กระถางละห้าร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี มีสามกระถางนะคะนี่ โทรหาป้าแมวเลยนะคะศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหลังจากป้าแมวปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ รีบโทรกันนะคะ วันนี้มีบอนป้ายบอนด่างที่สวยเลยนะคะ ต่อมาต้นนี้ค่ะเป็นหยกเขียวจักรพรรดิแผงนะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นะคะ แผงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เข้าสี่ใบแล้วนะคะ ด่างสวยนะคะหยกจักรพรรดิเขียวจ้ะค่ะ ต่อมาเป็นโรสนะคะโรสนะคะนี่โรสมีสองกระถางแต่สองพันห้าจะของบอกสองพันห้าสองพันห้าป้าแมวตามนี่เลยนะคะสองพันห้านะคะ เอฟ ซี สองพันห้าร้อยบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะนี่นะ
ความสวยมาก
นี่นะคะจ้ะสวยๆเลย ต่อมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี มีซับคุณผลด่างแบบนี้นะคะ นี่ป้าแมวปล่อยให้ราคาถูกๆไปเลยนะคะ นี่ด่างๆแบบนี้เอาสองร้อยบาทจ้านี่นะคะ ซับคุณผลด่างนะคะ มีสองกระถางจ้ะโอ้โหสวยมากนะคะ เอฟ ซี สวยมากมีสองกระถางจ้ะซับคุณผลจ้ะต่อมาด้านนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ เป็นบอนด่างนะคะ เอฟ ซี นครสาวนครชัยศรีนะคะ เป็นบอนด่างนี่นะคะอ่าสามใบนะคะสามใบต้นนี้เข้าสี่ใบแล้วนะคะ เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ ด่างๆแบบนี้เลยต้นมาต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์ด่างนะคะต้นนี้นะ กระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์ด่างจ้ะสวยนะคะต้นนี้นะที่ป้าแมวขึ้นกล้องให้ให้นี่นะคะ ด้านนี้เป็นมณีดารานะคะมณีนาลามณีนาลาด่างนะคะ ด่างเน้นว่าด่างเลยด่างสวยนะคะ มีสี่กระถางจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดู บอนบ้านมีบอนโบราณแล้วราคาถูกด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ เอฟ ซี สวนน้องเขาไม่ได้ทำสวนแบบเปิดนะคะ บ้านเขาทำมะขามหวานนะคะป้าแมวมาซื้อมะขามหวานฝากป้าแมวซื้อได้นะมะขามหวานจ้ะ มะขามหวานก็มีตั้งแต่โลละหกสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะคะมะขามหวานที่ยังไม่ได้แกะเปลือกที่แกะเปลือกแล้วก็โลเป็นร้อยนะคะนี่นะคะป้าแมวพาชมนะคะ มีมะขามหวานเต็มไปหมดเลยนะคะ ในที่นี้อยู่ในที่เขานะจ๊ะป้าแมวมาถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะ บ้านเขามีแต่สวนมะขามหวานเต็มเลยค่ะ อ่า นี่ป้าแมวพามาดูบอนบ้านน้องเขานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะบอนนะคะ อันนี้เป็นบอนสีป่าที่ยังไม่กัดสีนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ต้นหนึ่งก็มีประมาณสามใบเข้าสี่ใบนะคะ นี่นะคะ กระถางละห้าสิบบาททุกกระถางเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ บอนสีป่านะคะห้าสิบบาททุกกระถางจ้ะ นะคะไซส์แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ กัดสีมาแล้วนะ ค่ะ ต่อมา เอฟ ซี ดูเลยนะคะมัคควานต้นสูงแบบนี้เลยนะคะเขาสร้างหัวหมดแล้วนะนี่นะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ แต่ป้าแมวจะต้องแพ็คยากหน่อยนะคะ เอฟ ซี ต้องเห็นใจป้าแมวเป็นผู้แพ็คด้วยนะคะ มีเข้าสามใบเข้าถึงสี่ใบนะคะมัคควานนะคะ กัดสีแบบนี้แล้วนะคะ นี่ดูต้นได้เลยนะ นี่นะคะ เอฟ ซี ต้นอย่างนี้ก็นี่นะคะเขาจะมีเข้าสามใบเข้าสี่ใบทุกต้นนะจ๊ะนี่นะคะอันนี้ก็ต้นเล็กเล็กลงมาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะนี่นะคะ ความป้ายความด่างเขา จะสวยมากนะคะ เป็นมัคควานจ้ะอันนี้เขาแก่ตัวลงมาแล้ว ใบเขาก็เริ่มกัดสีมาลักษณะนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นมัคควานห้าสิบบาททุกต้นเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะมัคควานนะคะ นี่นะป้าแมวพาชมเลยนะคะ แถบไหนก็มีแต่มัคควานนะคะอ้าวด้านนี้เขามีจักรพรรดิอีกหน่อยนึงป้าแมวพาดูหมดเลยนี่นะคะ เจ้าจักรพรรดิก็ห้าสิบบาทจ้า กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะ นี่นะคะห้าสิบบาท ทุกต้นทุกกระถางเลยนะคะ นี่นะ ช่วยกันนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของมัคควานนะคะ นี่นะคะ สวยทุกต้นเลยจ้ะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ ทุกกระถางเลยนะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ป้าแมวเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแมวด้วยนะคะ ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีค่ะ